สวัสดีครับพบกับช่องเซลเบิ้มจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมอีกแล้วนะครับก่อนอื่นนี่ผมต้องขอขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่ดูคลิปแล้วติดต่อผมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรถเอาผาดรถสปรินเตอร์รถจากัวนะครับหรือว่าสเต็ปวากอนรวมถึงมาคานะครับหลายๆคนดูคลิปแล้วบอกว่าชื่นชอบติดต่อกันเข้ามาก่อนอื่นผมต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ช่องเซเบิ้มจำหน่ายรถพรีเมียมครับผมจะพามาดูรถ7ที่นั่งรถครอบครัวนะครับ ต้องบอกว่าแบรนด์นี้การันตีถึงความนุ่มนวลนะครับความปลอดภัย ข้างหลังผมนี้คือเจ้า Benz Vito 119ครับนี่คือหน้าตาของเจ้า Benz Vito 119 ที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาว่าที่ทำเซลเบิ้มจำหน่ายรถพรีเมียมนี่มีเบนซ์หรือเปล่านะครับเป็นรถ7ที่นั่งนี่คือ Benz Vito นะครับคันที่เห็นในรูปนี้ผมย้ำเสมอนะครับคันนี้พร้อมส่งมอบนะครับคันที่ผมทำคลิปเนี่ย พร้อมส่งมอบนะครับจองวันนี้สามารถรับรถได้เลยครับแต่ว่าสีสวยงามเลยทีเดียวครับสีขาวนะ Benz Vito คันนี้นะเดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ สำหรับ Benz Vito คันนี้นะครับต้องบอกว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย 2,200 ซีซีนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสำหรับคนที่มองว่าเบนซินเนี่ยน้ำมันเนี่ย แพงนะครับถือว่าดีเซลนี้ถือว่าตอบโจทย์ตอนนี้เลยนะครับต้องว่าดีเซลเนี่ยถูกกว่าเบนซินในทุกวันนี้นะ เดี๋ยวผมพาดูข้างในนะ เราทำเป็นแบบเบาะหนังแท้นะครับ นั่งได้ 11 ที่นั่งนะ สำหรับคนที่มองหารถครอบครัวนะครับแล้วชื่นชอบยี่ห้อเบนซ์อยู่แล้วแน่นอนครับว่าเบนซ์เนี่ยเขา warranty เรื่องของคุณภาพช่วงล่างนะรวมถึงตัวรถด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะ นี่คือด้านหลังของ Benz Vito นะ สวยงามเลยครับคันที่จอดนี้เป็นชุดแต่งของ MZ Speed นะไม่ว่าจะเป็นพวกสเกิร์ตพวกล้อต่างๆครับนี่คือชุดแต่ง MZ Speed เดี๋ยวผมพาดูข้างในกันหน่อยว่าเจ้า Benz Vito คันนี้ข้างในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมหากุญแจก่อน เดี๋ยวดู ข้างในไปก่อนนะครับ ว่า ได้ไหม ผมเปิดได้แล้วนี่ครับ นี่คือข้างในของเจ้า Benz Vito นะครับโลโก้เบนซ์สวยงามครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ เป็นเบาะหนัง ส่วนด้านในนะ เน้นบรรทุกคนนะครับสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะ7ที่นั่ง6ที่นั่ง5ที่นั่ง คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่อง สมรรถนะของเจ้า Benz Vito เนี่ยเป็นยังไงนะครับต้องบอกคันนี้เนี่ยขับเคลื่อนล้อหลังนะครับขับเคลื่อนล้อหลัง190แรงม้า สวยงามดีทีเดียวนะครับ ครับสำหรับคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าชื่นชอบมองหา Benz Vito อยู่นะครับคันนี้เราพร้อมส่งมอบนะครับจองวันนี้พร้อมส่งมอบได้เลยนะครับไม่ต้องรอรถนะ ไม่ต้องรอรถให้เสียเวลานะครับคันนี้เรามีพร้อมส่งมอบนะครับถ้าชื่นชอบนะครับหรือว่าสนใจอยากจะจับจองก็ติดต่อผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะทิ้งที่อยู่นะไม่ว่าจะเป็น LINE ID เบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมเซอร์เบิมจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมได้24ชั่วโมงครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าเหมาะกับใครหลายๆคนที่มองหารถที่นั่ง7ที่นั่งนะครับสำหรับครอบครัวนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่ดูคลิปนี้แล้วถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเซอร์เบิมจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมนะครับ คลิปหน้านั้นผมจะพาไปดูรถคันไหนนั้น โปรดติดตามกันนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ